น้อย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 
แม่ไม่ร้องไห้หนูร้องเองไงเหรอ
แล้ว
ร้องเองเลยเหรอ
กูไก่กูไก่
กุ๊กไก่แล้วอะไรต่อ
ตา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 
โอ้เดี๋ยวนี้พัฒนาร้อง
น้อย น้อย
โอ้พัฒนาไว้ร้องเอง นอยเองมาปิ้วมาเปิ้ลอะไรมานอน ตื่นมาทำไมเนี่ย
น้อยน้อยน้อย
โอ้
น้อยน้อย
แม่ไม่ร้องหนูก็ร้องเองเนาะเออดีเว้ย เออช่วยกันทำมาหากินบ้าง อ้าวไหนร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ เป็นยังไงบอกอาการแม่มาสิ เดี๋ยวให้พ่อว่างก่อนเดี๋ยวให้พ่อพาเราไปวิ่งกัน เนาะ อย่าออกไปวิ่งแหละแม่เข้าใจแต่ไม่ใช่เวลานะลูก ไหน เอามาปิ้วมาเปิ้ลอะไร ฮะ ไหนไหนไหน โยนอะไรเนี่ย อ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว แอล อะไรทำอะไร แล้วตื่นมาแล้วลุกมาเต้นแล้วมาร้องเองนะ เออ แล้วมาปิ้วมาเปิ้ลอะไรเนี่ยฮะ ตื่นมาทำไม เดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นเป็นยังไงนอนไม่หลับเหรอ
ไปกินไหมเดี๋ยวกันเลย
เออ
น้อย
เดี๋ยวรอเออนอยแหละเดี๋ยวรอพ่อว่างเดี๋ยวค่อยไปนอยกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอพ่อว่างเดี๋ยวค่อยไปวิ่ง เออ โอเค
เอ๊ะ
ทำอะไรจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ฮะ อะไร มาเลียเสื้อแม่ทำไมเนี่ย โอ้ย หอมแก้มกันก่อน ให้หอมแก้มไม่ได้ให้มาจับแก้ม <laughs> เนี่ยทำแบบเนี้ย เนี่ยทำแบบเนี้ย อ่ะหอมแก้มกันหน่อยเร็ว <laughs> แม่บอกว่าให้หอมแก้มไม่ได้มาจับแก้ม ฮะ เนี่ยหอมแบบเนี้ย เนาะ <laughs> อ่ะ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 แบบนี้ก็แบบนี้ เหรอ มานอนได้แล้วเนาะโอเคไหม อ๋ออ๋อ <laughs> มันเป็นยังไง ฮะ พอแล้ว โอเค